ทุกท่านครับ มองเห็นภาพไกลๆนั่นบ่ครับผม นั่นครับผมดำๆตรงนั้นนะครับผม นั่นคือปลานะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เดี๋ยวลงภาพมาเบิ่งนะครับผมว่าเป็นปลาช่อนนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ น้ำเพิ่นแห้งนะครับผมทุกท่าน ก็จะเห็นโตเพิ่นอย่างนี้เลยนะครับ เพิ่นจะขึ้นมาจากโคลนตมนะครับผมทุกท่าน ในช่วงที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม ก็จะมีปลาค่อนนะครับ ที่เพิ่นอยู่ในตมนะครับผม เพิ่นจะค่อยผุดขึ้นมานะครับผมทุกท่าน เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ มีนกเจ้ามาหลายนะครับ บริเวณนี้ก็เลยเกิดความสงสัยนะครับผม นี่ครับ ปรากฏว่ามาดูแล้วนะครับ มีปลาดิ้นนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นภารกิจวันนี้ของเราก็คือช่วยชีวิตเพิ่นนะครับผมเนาะ เอาไปปล่อยลงสระนะครับผม เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้นะครับผม สักพักเพิ่นก็จะแห้งแล้วก็จะตายไปนะครับผมทุกท่าน โอ้ย หลายครับผมทุกท่าน นี่ครับ ส่วนมากก็มีปลาเข็งนะครับผมเนาะ หรือว่าปลาหมอนี่แหละครับผม โอ้ นะครับผม รวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงโคลนตมนะครับ ป๊าดโธ่ ผลึกอีหลีนี่ครับผม พุ้นน่ะ สู้มือดึกดักดึกดักดึกดักเลยครับผม จับขึ้นมาเทื่อละโตสองโตเลยนะครับผม เอาจับไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้จะมาลุ้นเบิ่งนะครับผมว่าจะได้หลายโตบ่ครับผมทุกท่าน อู้ย หลายคักครับผม บ่อน้อยๆนึกว่าจะบ่มีปลานะครับ ทีแรกเห็นแค่โตสองโต โอ้ นะครับผมทุกท่าน ไผมีทุ่งนาก็ไปเยี่ยมเบิ่งเด้อครับผมทุกท่าน เพราะว่าพอปล่อยทิ้งไว้นะครับผม น่าจะเสียดายมากๆเลยนะครับผมทุกท่าน อย่างน้อยๆเฮาบ่กินนะครับ เฮาก็เอาไปช่วยชีวิตเพิ่นนะครับผมเนาะ เอาไปลงสระ ไปลงบ่อ ไปปล่อยตามคลองก็ได้นะครับผม นี่ครับ โอ้ นะครับผม หลายคักนะครับผม ปลาช่อนน้อยก็มีนะครับผม ปลาเข็งนะครับ โอ้ หลาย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 ครับผม มื้อนี้ครับผม ในการช่วยชีวิตปลาครั้งนี้นะครับผมเนาะ คนส่วนมากนะครับผม เพิ่นก็จะเอาไปกินเป็นอาหารนะครับผม แต่ว่าสำหรับผมเป็นคนขี้สงสารนะครับผม ก็จะช่วยเพิ่นนะครับผม ให้เพิ่นรอดพ้นจากความตายครั้งนี้นะครับผม เป็นการต่ออายุเพิ่นไปอีกนะครับผม ว่าปลาตัวน้อยๆก็เป็นตาอีตนนะครับผมเนาะ ถ้าไปฆ่าเพิ่นนะครับผม นะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนเพิ่นก็แซ่บเลยล่ะครับผมเนาะ มาเจอปลาค่อนแบบนี้ก็คักเลยล่ะครับผม นี่ครับ ได้หลายเติบอยู่เด้ครับผม นี่ครับ โอ้ นะครับผมเนาะ จับมาทีนึงได้หลายโตเลยนะครับผมทุกท่าน เอาตามเบิ่งเรื่อยๆเด้อครับผม เพราะว่ามีหลายอีหลีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ครับ จะมาลุ้นเบิ่งนะครับผม ได้ประมาณจักโตมื้อนี้นะครับผม โอ้ นะครับผม บ่น่าเชื่อนะครับผมว่าบ่อน้อยๆแบบนี้ก็จะมีปลาหลายแบบนี้นะครับผมทุกท่าน ครับ เก็บต่อเนื่องเลยนะครับผม ป๊าดโต เพิ่นมารวมตัวกันอยู่นี่นะครับผมเนาะ เนื่องจากที่อื่นมันแห้งหมดแล้วนะครับผมเนาะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม ก็จะมีปลาค่อนแบบนี้นะครับผม โอ้ มีหยังดิ้นตรงนี้ครับผม โอ้ ในรูก็มีเด้อครับผม นี่ครับ โอ้ ปลาช่อนนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เอาจับต่อครับ โอ้ย ปลาดุก ปลาดุกครับผม เป็นลื่นๆนะครับผม ปลาดุก โอ้ย ระวังเด้อครับผม ปลาดุกนี่เพิ่นจะมีเงี้ยงนะครับผมทุกท่าน ต้องระวังนิดนึงนะครับผม ปลาดุกนะ โอ้ย ลื่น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  อันนี้บ่ควรลอกเลียนแบบเด้อครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีเงี้ยงนะครับ ปักแล้วปวดมากๆเลยนะครับผม นี่ครับผม โตเพิ่นนะครับ เอาจับเนียนๆเด้อครับผม นี่มีฮอดปลาดุกน้อยนะครับผม เอา บางๆแล้วนะครับผม นี่ครับ โอ้ ได้หลายตัวนะครับผมเนาะ ประมาณ 30 กว่าตัวนะครับผม หรือ 40 ตัวนี่ได้อยู่แล้วนะครับผมทุกท่าน ปลาตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันไปนะครับ นี่ครับ ผมจะทำการปล่อยที่สระน้ำนะครับผมทุกท่าน นี่ปล่อยหมดเลยนะครับผมทุกท่าน บ่เก็บไว้กินเด้อครับผม นี่ เพราะว่าปกติผมก็บ่ฆ่าอยู่แล้วนะครับผม นี่ปล่อยลงตรงนี้เลยล่ะครับผม เกี่ยงโจ๊ะนะครับผม นี่ครับ ถ้าพอปล่อยแล้วเราก็โกยไปหาน้ำนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เพิ่นบ่ไปง่ายๆเด้ครับผมเนาะ ต้องค่อยๆเขี่ยลงนะครับผมทุกท่าน นี่บางตัวก็ลงไปก่อนเลยนะครับผม นี่ครับ ถ้าเราปล่อยปลาลักษณะแบบนี้นะครับผม เราก็อธิษฐานเอานะครับผมเนาะว่าจะได้ต้องการอิหยังนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าบางทีถ้าบุญเรามีเราถึงนะครับ เราอาจจะได้สมหวังหรือปรารถนา หรือว่าถ้าบ่คิดหยังหลาย เราก็ปล่อยไปเพื่อความสบายใจนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าได้เป็นการต่อชีวิตของเพิ่นนะครับ นี่ครับ ให้เพิ่นได้มีชีวิตรอดต่อไปนะครับผมทุกท่าน นี่ลูบหัวเล่นได้เด้อครับผม นี่ครับ <laughs> เพิ่นจะคุ้นนะครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะฮู้แล้วว่าเราบ่ฆ่าเพิ่นนะครับผมทุกท่าน นั่นไปแล้วนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นความดีในรูปแบบหนึ่งนะครับผม ที่สามารถที่จะทำได้นะครับ สวัสดีครับ